อึ้ง หนุ่มไทยคนนี้ทำเงิน 670 ล้านให้แบรนด์ดัง หลังปรากฏตัวที่งานแฟชั่นวีค เป็นที่น่าจับตาของสื่อโลกมากมายหลายสำนักสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ ดาราหนุ่มศิลปิน หล่อมากความสามารถ โดยก่อนหน้านี้เขานั้นอยู่ในหัวข่าวของเว็บไซต์ MV Media ในฐานะศิลปินไอดอลชาวเอเชียที่ทรงอิทธิพลในระดับท็อปของสัปดาห์แฟชั่นหรือแฟชั่นวีคนอกเหนือจากอีก 3 ไอดอลเกาหลีทั้งจีซูจากวง BLACKPINK ร่วมด้วย แจฮยอน และเจโน่จากวง NCT สำหรับไบร์ทเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เขาได้ถูกเชิญไปร่วมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์บลูเบอร์รี่ที่ประเทศอังกฤษในฐานะแอมบาสเดอร์คนแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใต้ ล่าสุดได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการจัดแฟชั่นโชว์นอกตารางในลอนดอนของแบรนด์บลูเบอร์รี่ว่าสามารถทำรายได้สื่อที่ 17.8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 670 ล้านบาท โดยให้เครดิตจากการเข้าร่วมชมงานของไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี นักแสดงชาวไทย